พาชมคันนี้ก่อน Altis Hybrid ตัวนี้นะฮะ คันนี้ล้อแม็กนะครับ ได้มาแล้วสี two-tone นะครับ สวยมาก คันนี้ ตัวยางยังเป็นปี สองหนึ่ง อยู่นะครับผม ขอบ สิบเจ็ด นะครับผม อันนี้จับคู่มาเป็นยาง ดันลอปนะครับผม ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ ขับหนึบแน่นอนนะครับผม คันนี้สวยนะฮะ เพิ่งเพิ่งมาเลย นะครับ คิ้วประตูโครเมียมนะครับ คันนี้คิ้วประตูโครเมียมสวยมากนะครับผม คันนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับ คันนี้จอดอยู่ที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางนานะ ทดลองขับได้นะครับผม นี่มาดูด้านท้ายกันหน่อยที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างมากๆนะฮะ คันนี้ ยางอะไหล่เครื่องมืออยู่ครบนะครับผม คันนี้ เก็บของได้เยอะภายในกว้างนะฮะ คันนี้ Altis เนี่ยเบาะปรับได้ด้วยนะ เบาะนั่งคนนั่งโดยสารตอนหลังนะฮะ พับได้นะครับ เดี๋ยวไปพับให้ดู
หาที่
นะฮะที่เอาไว้ขนของที่มันมีขนาดยาวนะฮะ คันนี้ นี่ครับ สามารถใส่จากด้านหลังยื่นมาด้านหน้าได้เลยนะฮะ เบาะเบาะ <laughs> เบาะอีกแล้ว <laughs> เบาะ เบาะปรับได้นะฮะหกสิบสี่สิบนะครับผม สามารถยื่นยาวมาตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตรงนี้กว้างมากๆนะครับ เอาไปใช้งาน คุ้มนะครับ เดี๋ยวพับทั้งสองทางให้ดูนะฮะ สมรรถนะของ Altis เนี่ย เป็นเรื่องชื่ออยู่แล้วนะครับผมในการขับขี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่าง หนึบแน่นอนนะครับผมพบนี่นะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในเบาะหนังนะฮะเดินเดินได้สีขาวนะฮะ จอสัมผัสนะครับ เรียบร้อยแอร์อัตโนมัติครับผมปุ่ม push start คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้น นะฮะการใช้นะครับผม ใครที่สนใจ Altis นะฮะคันนี้นะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้ว่าสนใจ Altis คันสีดำคันแรกนะครับผม นะฮะติดต่อสอบถามได้ทางพนักงานของเราให้